มีมีเฟซบุ๊กป่ะ
มี
อยู่อ่ะ
อยู่นั่นแหละจะทำอะไรวันนี้
คาเฟ่เชิญยิ้มคาเฟ่ภาษาอะไร
อ้าวก็อยากจะกินอะไรเดี๋ยวทำให้กิน
ภาษาไทยเลยเชิญ
แล้ว
อ่าอยากกินอะไรเดี๋ยวทำให้กิน ทำคาโบนาร่าไง นี่ต้มเส้นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเส้นสปาเกตตี้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อดีเลยครับ
อ่าเดี๋ยวจะได้กินสปาเกตตี้คาโบนาร่ากัน
ดีครับ
ไอ้นม
ของทุกอย่างมันต้องแรงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่
ตอนนี้คนดูสองร้อยสิบสามคนแล้วค่ะ
ปุ๊บเสร็จ
ครับผมมาเลยครับผมวันนี้มาทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าให้เด๋อดอกกระเดาได้กินกัน
นี่ดูนี่ดูนี่นี่นี่
จะได้รู้
เน้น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 
นี่ นี่ตะกี้ใส่หมูใส่เบคอนใส่นี่แล้วก็ใส่
หอม
หอมหัวใหญ่ หอมเอ่ยหอมหัวใหญ่
ไม่ต้องกินกันนะมัวหอมอยู่นั่นแหละ
ได้ไหมเดี๋ยวใส่ให้ทำให้เดี๋ยวจัดให้ ทำคาโบนาร่าดิโห
อันนี้เราใส่ได้แหละแฮมเหรอ
ใส่แฮมดิ
แฮมกับ
เบคอนเบคอนแฮมกับเบคอน
แล้วก็อะไรตาม
ใส่แล้วก็เดี๋ยวมีเกลือไงนี่มีเกลือเนี่ยทำแบบฝรั่งไหม แบบ
สวัสดี
โอ้โห
สวัสดีสวัสดีค่ะ
วันนี้อ้าวไอ้ผีอำนี่ว่าเฮ้ยลูกค้าอ๋อลูกค้าเหรอ
ไม่ผีกันสนใจ อันนี้ขายด้วยค่ะน้ำปลาร้าอารมณ์ดีเชิญยิ้ม
อยากกินเลยเอามาเอามาเป็นพ็อป
ฮะ
เอามาเป็นพ็อปวางไว้ไม่ไม่ tie-in tie-in
ไม่ขายแล้วมาหา เอามาหาป้าเหมือนไม่ขาย
เอามาไทยป้ามาอยู่ป้ามาอยู่ป้าตายแล้ว
อ๋อเหรอ
ครับผม
มันมันเอามาวางให้อยากนะคะ
ใช่ ใช่
จะถวายเจ้าที่สักขวดก็ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดให้แล้วก็ใส่คาโบนาร่านี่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 ใส่เส้นสปาเกตตี้นี่เดี๋ยวจะทำคาโบนาร่า
นี่เส้นสปาเกตตี้ โอ
นี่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 
้
ใส่นี่ไง
อันนี้เป็นเหมือนอะไรนะฮะนมโบนาร่า
ไอ้ไอ้นี่เขาเรียกว่าครีมครีมครีมคาโบนาร่าครีมคาโบนาร่าอ่าวิสครีมวิสครีมคาโบนาร่า
ไอ้ครีมแต่งหน้ากับครีมงัดพื้นงัดตะปูใช้ได้ไหม
มึงไปไกลๆเลยไปนั่งรถอะไรมาจะกินเนี่ย
กูก็ว่างั้นแหละ
เดี๋ยวมาตกหงายท้อง
อ้าวเป็นพ่อครัว
เดี๋ยวนี้สะดวกสบายนะก็คือแบบมีสำเร็จรูปเลยอย่างนี้นะง่ายไป
ใช่
เป็นเทวดาทำไมใส่ลาย
ใช่ เดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวให้ชิมกัน
หลานโกลีโกสี
โอ้ อ๋อร้านโกหลีเหรอ
เอาช้อนมาคันหนึ่งช้อนมาคันหนึ่ง
หลานโกสีครับ
อ๋ออ๋อร้านคนสีฮับร้านคนสีฮับคน
ข้างบ้าน
คนด้วยยอดคนข้างบ้าน
เอาช้อนมาคันหนึ่งช้อนมาคันหนึ่ง
จ้าจ้าช้อนช้อน
มาครับถือจานรอแล้วครับตอนนี้
นี่สปาเกตตี้คาโบนาร่าต้องอย่างนี้
ถูกต้อง
ต้องให้เห็นเลย
ชิมชิมทำมา
เดี๋ยวขอชิมก่อนดิ
ชิมชิม
ขอชิมก่อน
จุบจิ๊บจุบจิ๊บจุบจิ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงขาดอะไรครับ
ยังขาดเค็มอยู่
นิดนึง
โอ้ ย
เฮ้ยมันไม่เค็มหรอก
ไม่เค็มไม่เค็มไม่เค็ม
ใส่เยอะมากอ่ะ
ตกใจไหมไม่งั้นจะใส่ไปทำไมอ่ะ
ไม่เค็มไม่เค็ม ไม่ต้องตกใจเพราะมันถาดใหญ่ไม่ใช่จานเล็กนี่
ใช่
พี่เอบอกว่าห่อให้ด้วยห่อให้พี่ด้วย
ครับ
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าเชิญยิ้มไหมคะ
ไม่ใส่ที่คาโบนาร่าฝรั่งตรงนั้นมัน
อ๋อ
tie-in
อะไรอ่ะ
อ้าวก็ไปใส่ไข่เข้าไปหน่อยดิ
ไม่เอาไข่ขาวด้วย
ได้ต้องเขาต้องใส่ไข่แดง โอเคจบ
น้ำข้าวไข่แดงนะครับ
เรียบร้อย
อ่า
ไม่เอาตักใส่จานนี่เลย
ใส่จานเปครับ
จานเปเลย
เฮ้ยจานเป
เอาเอาเสียชาติสายเปไหม
เออสายเปอยู่ไหนอะ
ไปไปเขาไว้นอนมา
ปั๊บ
โอ้น่ากินมาก
ว้าว
โอ้น่ากินมากเคยเคยทำให้ใครกินบ้างหรือยังคะ
ยังเลยนี่ครั้งแรกนี่แหละ
โอ้แล้วกล้ากินไหม
เดี๋ยวไม่ยังเลยยังเลยยังไม่กล้ากิน
หน้าตาดูอร่อยอร่อย
อ้าวเดี๋ยวก็ทำให้อร่อยดิไม่อร่อยจะทำทำไม
แล้วทำแล้วไม่ชิมก่อนเลยเหรอ
ก็ชิมแล้วตะกี้ไง
นะตอนปรุงรสนะฮะ
ปิดแก๊สเลยนะครับ
ปิดแก๊สเลยพี่ตี
เป็นไงอ่ะ
นี่ครับ
เออ
ไอ้นี่แก๊สเขาดีมากนะของพีทีเนี่ย
แก๊สแก๊สพีทีนี่แก๊สดีดิ
ครับผมไฟไฟแรงเต็ม
ไฟก็แรงมา
ยืนร้อนนานเยอะ
นี่หนูปักหมุดไว้แล้วนะคะเชิญยิ้มคาเฟ่สามารถเข้าไปติดตามเพจกันได้นะคะ
นี่ได้เลยครับผม
แล้วผมกินยัง
ยัง
เขาเป็นห่วงเฉย
ห่วงเป็นห่วงอร่อยนะ
ทำไมอารมณ์ขึ้นตลอดเวลาเราอะ
ๆวู่วามอ่ะวู่วามอ่ะ
เพราะว่าเป็นเพื่อนกันทำไมพูดคุยกันไม่ได้
เป็นคนโมโหง่ายแต่ใจไม่กล้า
อ๋อ
ก็มาแต่วัยรุ่น
เออมาวะฮะมาจะวัยรุ่น
โอ้โหคำแรกเป็นไงอาจารย์
อะไรวะ ก็
อร่อยสิ
อร่อยขนาดนี้ โอ้โห
เพิ่มได้ไหมฮะ
โอเคไหมโอเคอาจจะใส่ชีสไหมล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ชีสให้
ยังร้อนอยู่
เอาใส่ทันเหรอ
โอ้โห
ใช่
ยังร้อนมันยังร้อนอยู่
ใช่ครับใส่ชีสเลยจะได้ทำข้อสอบทัน
อะไรอ่ะ
ชีสข้อสอบ
คนละชีส
เอาโรยโรยโรยชีสหน่อยจะ
ได้เหรอ
ได้
ยังร้อนอยู่ใช่อันนี้ไว้โรยอยู่แล้ว
ไว้โรยอยู่แล้วไงไว้โรยอยู่แล้วปั๊บโอเคครับไปเลย
ว้าว
โอ้บอกใส่
เอาลองเลย
กล้องใหญ่เลยค่ะ ขอกล้องใหญ่
ลองเลยลองเลยคาโบนาร่าสปาเกตตี้คาโบนาร่าลอง
เอาหน้า
มามามา
เอาช้อนไปด้วย
อร่อยไม่เคยกินเนี่ยกินอะไรไอ้ข้าวตอนกินกินนะ
โอ้โห
มาแล้วครับนี่มักกะโยลีสปาเกตตี้คาโบนาร่าอ้าวเบคอนมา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 จานจานจานลองที่ลองที่เอ้ยพระฉันไม่ได้ดิ
พระปลอม
โอเคเอา
เห็นไหมเห็นไหม
เอาชิมก่อนเลยเอาเออไอ้ลูกเอาลองดิ
คนเสื้อส้มเห็นยัง
เอาไอ้นุ้ยลองมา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 ชัดมา
ขาดไปแต่
ชัดสายเป
นี่ประชาสายเปย์ตัวจริงนะ
ชัดสายเปลองดู
ไปใกล้เลย
คาโบนาร่า
นี่
ยังไม่ทันได้กินสุดยอดท้องเลยเนี่ยถึงบอกว่าเปย์แต่ได้เฉพาะผู้หญิงนี่แหละเธอ
ถอดแมสก่อนนะคะ
ลองนะลองนะลองนะ
ชิมเลยแล้วพูดความ
ไปดูเลยพูดใส่กล้องเลยบัตรชัด
ประชาเป็นไง
พูดว่าอืมอร่อย
จริงไหม
เป็นไงด้วยเอา
อร่อยมาก
ลองลองคาโบนาร่าลอง
อร่อยมาก
ลองดูเลยนะ
บางโพที่ไหนตอนนั้น
บางโพกะโลบางก็ประมาณเปียก
อายกกลาง
อ่ะพี่บุ๋ม
ได้ดิชิมมาเลยได้ได้ลองเลยนะครับผมเลย
มา
สูตรไหนครับเนี่ย
เออ
สูตรร้านเลยครัวคุณเป็ดเลยนี่
บัวเทวดา เออพี่เด้เป็นไง
แซกแซกว่าไงนี่พูดใส่กล้องมาแซก
เป็นไงแซก
คำแรกรู้เลยครับ
อะไร
คำแรกอร่อย
ร้อน ร้อนแต่อร่อย
โอเค
แต่อร่อยมา
หอมชีสมาก
เออชีสไหมชีสไหมชีสไหม
ไม่หมดมาก
พี่หนุ่ยเชิญค่ะ
นิดนึงไงนิดนึงครับ
โชคด้วย
กินแล้ว
อย่างเงี้ยสุดๆ
เออจริง
ต้องอย่างนี้
มันไม่เลี่ยนด้วย
ไม่เลี่ยนแต่ลื่น
ใช่ครับผมแต่ลื่นฮะ
อะไรลื่น
จริงครับ
เส้นลื่น
อร่อยครับ
อ่าหลวงพี่ฉันฉันฉันคาโบนาร่าได้ไหม
นิมนต์ฮะ
นิมนต์นิมนต์ฉัน
มาเยี่ยมลูกศิษย์
นิมนต์นิมนต์ฉันต้องนิดนึงนิมนต์
ไม่ได้ไม่ได้ตอนเย็นครับ
เอาจานมาเลยช้อนกลางมีแล้ว
จำวัด
พศพศมา
มาสอนเนี่ย
นี่สมองอยู่ข้างบนหัวเลยเหรอ
อุ้ย
อุ้ยอามอาม
จะไปอำเขาเนี่ยบ้าบอ แพ้โบท็อก
เหรอ ผมแพ้โบท็อกเหรอแล้วหน้าหน้านี่ที่เหี่ยวแพ้แพ้แมสเหรอ
ขอบคุณจุด
เดี๋ยวจะทำ ไข่ตุ๋นนะ